ทุกคนครับ ผมนายมงคลปัญญารัตน์ครูชำนาญการ
ดำเนินงานในกิจกรรม3 วัน ที่นักเรียนคณะครู ฝ่ายบริหาร และผู้เกี่ยวข้องจะได้ร่วมกัน สร้างสรรค์งานวิชาหาความรู้ เป็นประสบการณ์ชีวิตในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ความจริงแล้วเนี่ยจังหวัดเชียงใหม่มีสถานที่ที่น่าสนใจเยอะแยะมากมาย และก็คงจะดำเนินกิจกรรมของโครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ไป รุ่นต่อรุ่น ปีนี้ปีการศึกษา 2566 นะปีหน้าก็จะเป็น อีกปีหนึ่งที่พวกเราจะร่วมกิจกรรม
ขอขอบคุณท่านประธานในพิธีเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมการประชุมวิชาการนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ของโรงเรียนในเครือข่ายโครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์และ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมกลุ่มภาคเหนือตอนบนประจำปีการศึกษา 2566 ในวันนี้ กิจกรรมการประชุมในครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 15 เพื่อเป็นเวทีให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ของโรงเรียนในเครือข่าย จำนวน 22 โรงเรียนจาก 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบน ได้นำเสนอโครงงาน ซึ่งเป็นไปตามเกณฑ์การจบหลักสูตรของนักเรียนในหลักสูตรโครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ และเป็นการเผยแพร่ผลการค้นคว้างานวิจัยของนักเรียนโครงการสู่สาธารณชนกิจกรรมประชุมวิชาการนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์
วิชาการนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม กลุ่มภาคเหนือตอนบนของเราประจำปี 2566 ณ โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยในวันนี้ว่าวัตถุประสงค์ของการประชุมครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 15 แล้วนะคะเป็นกิจกรรมซึ่งจะเป็นคุณลักษณะหนึ่งที่สำคัญของพลเมืองในสังคมยุคปัจจุบันและก็สังคมในอนาคตด้วยก็ขอขอบคุณหน่วยงานองค์กรทางการศึกษาที่สนับสนุนการจัดกิจกรรมการประชุมวิชาการในครั้งนี้
เราจะเริ่มนับถอยหลังพร้อมกันนะครับ โรงเรียนต่อไปครับโรงเรียนกาวิละวิทยาลัยครับ โรงเรียนสันกำแพงครับ โรงเรียนจันทร์คำคณาธรจังหวัดลำพูนบุญโญปถัมภ์ลำพูน ครับโรงเรียนแม่จันวิทยาคม ลำดับต่อไปครับ โรงเรียนดำรงราษฎร์สงเคราะห์